การที่เราจะได้น้ำมามันไม่ใช่เรื่อง เรื่องง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ครับเป็นการทอยน้ำระยะทางสองกิโลครึ่งนะครับ มาจาก คลองส่งน้ำนะครับ เพื่อมาหล่อเลี้ยง สวนของเรานะครับ เพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งของเราไม่มีน้ำนะครับ นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันเริ่มต้นกันยังไง กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้นะครับ ไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ เรามาทอยน้ำกันครับ เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับของคนสอยดาวนะครับ ก็คือการทอยน้ำนะครับ เพื่อไปลงในบ่อนะครับ น้ำที่เราจะทอยกันก็คือนี่ครับนี่ อันนี้ก็เป็นคลองส่งน้ำนะครับ ที่ที่มาไหลมาแต่ระบบคลองส่งน้ำยังไม่ครบนะครับทอยไปลงบ่อ ระยะทางของเราที่เราทอยประมาณสองกิโลครึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาดู
สองกิโลครึ่ง
สองกิโลครึ่งนะครับ เรามาดูกันว่าอุปกรณ์เราเป็นยังไงนี่มาดูครับนี่ อ่าพี่น้องมาดูเลยก็คือเราจะต้องมีกระโหลกนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์มากันขยะเพราะขยะมันเยอะนะครับ เดี๋ยวดูไปเลยครับ
ไว้พยางมัดที่ลม เราแต่ก็ของ
ลุยต่อครับ อันนี้ก็คือต่อท่อนะฮะ จากเมื่อเช้าที่เราไป ทำที่บ่อนะครับ ที่คลองส่งน้ำวันนี้เรามา ต่อท่อทอยนะครับ
ហើយ យកក្បាលសក់នោះ
นี่ก็ มันไกลครับ เลยต้องมีท่ออากาศหน่อย
ใช่ไหม มา ដាក់នេះមួយ
นี่นะครับก็เป็นการทดสอบน้ำนะครับ ว่ามาไหมประมาณสองกิโลครึ่ง พุ่งขึ้นมาขนาดนี้สุดยอดนะครับ มาแล้วครับ นะครับ น้ำโคตรแรงอ่ะ นะครับอาบน้ำเลยเห็นไหมน่ะ <laughs> ไปครับเราไปดูกันว่าน้ำไหลไหม โอ้ยโอ้ยเมื่อกี้ซ่อมกันหลายจุดอยู่นะฮะ นี่เรากำลังรอนะครับ พามาดูนะครับว่าเมื่อวานเราทำน้ำเสร็จกันตอนประมาณบ่าย บ่ายโมงบ่ายสองนี่แหละครับ แล้วก็เริ่มทอยมามาดูกันว่า นะครับว่าครึ่ง วันนึงคืนนึงเป็นยังไงครับ ว้าวโหนะครับพี่น้องดูเลย นะครับเมื่อวานก็ผมจะนั่งอยู่ฝั่งนู้นจำได้ไหมฮะแต่ลองไปดูนะฮะ ครับผมเรามาดูกันต่อนะครับขณะนี้เวลา แปดโมงสี่สิบเอ็ดนะครับ หนึ่งวันผ่านไปพี่น้องทุกท่านดูนะครับว่าน้ำเยอะขนาดไหนว้าวเต็มบ่อเลยนะฮะ ถือว่าน้ำมาแรงเหมือนกันนะครับอันนี้ก็พอทอยลงมาตรงนี้เสร็จนะครับเราก็ต้องเอาเครื่องเล็กนะครับตรงนั้นนะครับเครื่องเล็กได้ยินเสียงไหมครับ
นี่นะคะ นอกจากจะทอยส่งมาสระนี้นะคะ ก็ยังจะต้องมีเครื่องเล็กเครื่องนี้นะคะ เพื่อที่จะส่งไปสระข้างบนนู่นเพื่อที่จะเอาไปรดน้ำ อีกแปลงหนึ่งนะคะ
โอ้ นะฮะ ก็คืออันนี้แหละครับ อันนี้ก็ขอบคุณโครงการอ่างเก็บน้ำคลองพระพุทธนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่หล่อเลี้ยงชาวสวนลำไยนะครับ
ขอบคุณในหลวงรัชกาลที่เก้าเนาะ
ใช่ครับ ครับผม
ที่มีน้ำให้เรา
ใช่ครับ หล่อเลี้ยงชาวสวนลำไย
โครงการตามพระราชดำริ
นะครับ
กว่าจะได้น้ำมานะคะ เราวิถีชาวสวนลำไยเราไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ กว่าจะได้น้ำมาทำสวน เป็นกำลังใจให้ชาวสวนทุกคนเนาะขอให้มีน้ำดีๆทุกสวนนะคะ
โอเคนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายหน่อย
นี่นะคะ
ครับ
บ๊ายบาย